มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับป๊าดโตโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างเดียว
สวัสดีครับ เป็นไดเมื่อคืนนี้ครับ
โอ้ยนอนหลับสบายฮอดบ่ผ่านหยังเลยลูกเดียวแจ้ง
นอนอยู่ไสครับ
เย็น
เย็นปะเย็นดีปะ
เย็นดี
กลางเต้นเลยเป็นปะครับ นะครับ คุณลุงพามก็มาแล้วนะครับ ผู้ทำพิธีนะครับ
เชิญเลยค่ะทำเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
นี่ก็คือของในพิธีนะครับ พระอาจารย์ก็มารอแล้วนะครับ นี่ก็คือของมงคลนะครับที่ใช้ทำในพิธีนะครับ จะมีไม้คาน
ที่จะไปพาน
แล้วก็
คือว่าถงท้ายเขาจะเดี๋ยวมาข่าวไม่ใช้ปฏิคือใช้
ใช่ไหมคนเฒ่าเพิ่นใช่ไหมคนเฒ่าเพิ่น
ปฏิคือใช้ ลุงสีคะลุงสีคะลุงสีพี่ปานรบกวนช่วยน้าหน่อยค่ะ
ครับผม
เพิ่นจะทำสายสิญจน์รอบบ้าน
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนั้นเป็นถงท้ายถงก้อยคนนี้ใช้ใช้อันนั้น อะไรนะคะ ถงท้ายท้าย อ๋อได้ค่ะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะใช่ เดี๋ยวมีทั้งถุงทั้งเดี๋ยวพี่เดือนจะเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวนะคะ ใส่ถงท้าย เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งร่มทั้งอะไรเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมแล้ว
เนี่ยก็คือนะครับ งานทั้งปีนะครับ เตรียมงานมาทั้งปีนะครับ ส่วน ในรอบบริเวณก็จะมี แขกเริ่มมาเรื่อยๆนะครับซึ่ง ก็กำลังเดินทางนะมันอยู่ในบรรยากาศช่วงเช้าอยู่นะครับ ก็จะประมาณ หกโมงกว่าๆนะครับ นี่คือบรรยากาศ ทั่วๆไปนะครับ
เท่าไหร่แล้ว
ส่วนมากเราก็จะอยู่ในที่ต่างๆก่อนนะครับ
โอ้ แข็งแรงเลยเนาะเจ็ดแม่ เจ็บหัวเข่า
อันนี้เป็นนั่งข้างเดียวนี้ ไปแล้ว
ตอนนี้ทีม จัดเตรียมอาหารก็ กำลังตั้ง
ใช่ครับ
ตั้งโต๊ะนะครับ
คือปากผู้ไทย คือปากผู้ไทย คือว่าของว่าผู้ไทย
เออ ผู้ไทยนะทางคุณอ่ะ ผู้ไทยกระเทิน
อยู่อำเภอไหน
เพื่อนนาแก่
อำเภอนาแก่ อำเภอนาแก่อยู่บ้านไหน
เต้าตำบลทุ่งแก่ เต้า ทุ่งแก่ ตำบลทุ่งแก่
ก็ยังอยู่ในช่วงจัดเตรียมของนะครับเพราะว่า แขกนะครับ ผู้มาร่วมงานก็ยังไม่ได้เดินทางมานะครับในยุคเช้าเช้าอยู่นะครับ ด้านในก็เดี๋ยวกำลังทำเรื่องกับข้าวตรงนี้ก็จะเป็น ครัวนะครับครัวซึ่ง เป็นครัวที่
ผู้ใหญ่บ้าน
จ้างมาใช้บริการนะครับ เพื่อรอต้อนรับแขกเหรื่อที่มานะครับ ในงาน
โอ้ยตายแล้วตายแล้วหมดแล้วก็มาอยู่กับเต้า ใกล้ๆกันอยู่
เราจะมาดูด้านในครัวนะครับในครัว ในครัว นี่คือบรรยากาศนะครับ ครับ
ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับ
เลยมีไฟมัน
ตอนนี้พระอาจารย์ก็มาถึงเรียบ
ไอ้ ทางภาคเหนือ เขาได้ไปเขาเรียกหยัง สวดถอดนะบ้านเขาเอิ้นสวดถอด ปกติต้องเฮ็ดอ้อมบริเวณบ้านมาเลยนะ
ครับ
แต่ว่าไอ้สูตร สวดบทสวดนั้นมีต่างหากของทางเหนือ
อ๋อครับ
แปลกประหลาดบ้านเฮานั่นใช้
น่าจะเป็น
พระหงส์มหากาไปก็จบแล้ว
ครับ
เป็นการตำราเอานะไปสวดเพราะว่า เขาได้จำได้นะ
เพราะมาเนี่ย
ไปทางใด
อ้อมบ้าน
เกาะเกาะนี่เลยบ่เกาะโคมไฟนี่บ่
โคมไฟ
เออนั่นละให้พันตามไอ้ หลอดไฟไปเลยพาดไว้พาดไว้อย่าดึงแห้งเด้อเหรอพาดตกปุ๊บเนี่ย พันที่เอ๊ะ
พันบ่ให้มัน
เออนั่นแหละแค่นั้นละเพราะเพราะมันรอบบ้าน เป็นวิธี นั่นแหละตามหลอดไฟไปรอบบ้านหมดเลยเดี๋ยวผมสิมารับอยู่หมองนี้
อ่าแต่เกิดตัวล่อมานะ ธรรมดา
แต่งตัวหล่อมาลือเต้นนี่นี่ นี่ก็ ทำการ ดึงสายสิญจน์นะครับเพื่อทำพิธีนะครับรอบบ้าน ครับ ก็ อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ เดี๋ยวจะ อัปเดต ให้ เอฟ ซี ได้ดูทุกๆคลิปนะครับ เรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ นุนมานี่นุนนุนนุน นุนมานี่เร็วเร็ว มานี่เร็ว มานี่มานี่ มานี่มานี่นุน มานี่มานี่ อืมอย่าไปดื้อ